ร้อนจังเลย
ร้อนมากจ้า โอ้โหเดือนเมษายนนี่แบบว่านะ ร้อนไม่ไหวแม
โอ้ย ผิวกูไห่ ม้แล้วมึงนี่มึงติดฟิล์มเท่าไหร่วะเนี่ย
ติดฟิล์มดำเลยนะ แต่ทำไมมันร้อนขนาดนี้วะ
นี่ดำแล้วเหรอจ๊ะกูต้องใส่กระโปรงยาวมาเนี่ยกูอยากจะโชว์หุ่นมากเลยตอนเนี้ย
ตอนกลางวันนี่ไม่กล้าไปไหนเลยมึงแบบว่าต้องใส่ยีนขายาวเท่านั้นน่ะ
เออโอ้ยเดี๋ยวนะมึงร้านที่มึงบอกจะไป
อยู่แถวดอนเมืองป้าที่มันบอกอะ
เออ
คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กและสตรีขี้เหวี่ยง สุภาพบุรุษอ่อนด้อยและมีคู่รัก กรุณาขออนุญาตศรีภรรยาก่อนรับชม เนื้อหาบางส่วนอาจดูร่อแหลม ฉะนั้นควรเรียกเพื่อนฝูงญาติโกโหติกาเข้ามานั่งดูโดยพร้อมเพรียงกัน บุคคลในคลิป หน้าตาคำพูด กิริยา เป็นเพียงการแสดงเพื่อให้ได้อรรถรสในความบันเทิงเท่านั้น จริงๆ ไปเถอะ พูดเยอะแล้วไปชมได้แล้ว
เฮ้ยมึงร้านนี้ปะวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยกูเจอแล้วไม่ต้องแล้วมึงนี่ไงร้านน้าแจ่มแถวสงประภา
ร้านนี้เหรอมั่นใจ
ใช่ เนี่ย
เดี๋ยวนะมึงเลี้ยวเข้าไปก่อนใช่หรือเปล่า
ไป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 เนี่ยที่เขา
มึงจะเปลี่ยนที่นี่เหรอ
เออก็ที่เพื่อนเราแนะนำมานี่ไงเดี๋ยว แจ่มอยู่ไหนเอ่ย
นี่มึง
อ๋อน้าแจ่ม
น้าแจ่มทำไมเขาไม่พูดเลยอ่ะ
น้าแจ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาไม่พูดเลยน้าแจ่มคะสงสัยไม่ใช่สงสัย
อ๋อไม่ใช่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 
นะนะลูกค้ามาอย่างแจ่มเลยเออ
ใช่เหรอ ผู้หญิงอะ
เออโอ้โหเฟี้ยวนะไปดูก่อน
เดี๋ยวเลยอะ
เออ
มึงหลอกกูอีกแล้ว
ไม่หลอก
เอ้า
ทำอะไรครับเนี่ย
อ่ะคนคนเดียวกันหรือเปล่าคะ
เอาไปเก็บเลยเนี่ย เก็บไปเลย
สวัสดีค่ะน้าแจ่มสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
รับทำอะไรเอ่ยรถอะไรเอารถอะไรมาเนี่ย
ะ ซี วี เอฟ เค ค่ะ
ซีวิกล้อท่อโหลด
อ๋อไม่ค่ะ
ท่อจูน
วันนี้จะหนูจะมาเปลี่ยนฟิล์มอย่างเดียวพอดีเพื่อนแนะนำมาค่ะเพราะดีว่าตอนนี้เดือนเมษาแล้วอากาศร้อนมากแสงแดดจัด
อะไรอ่ะ ร้อนจัดผิวมันเราโดนแดดไม่ได้
ใช่ผิวมันจะไม่ไหม้ใช
ใช่ ใช่
ผิว่มันจะไม่ไหม้
มันคือฟิล์มหนูมันไม่มืดหนูหนูเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถไง
อยาก private
โอ้โหตรงรุ่นเลยอะตรงรุ่นเลยคุ้นๆนะอันนี้เหมือนเราเคยเห็นแวบๆนะ Civic งั้นเดี๋ยวไปดูวันนี้บังเอิญมันมี Civic ติดฟิล์มอยู่พอดีแล้วก็มีรถที่ติดอยู่แล้วหลายแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฟิล์มผมจะติดอยู่โซนนี้ ฟิล์มมันก็จะมีมีใสอย่างเงี้ยใสใสก็ใสไม่ร้อนก็มีนะแล้วก็อย่างเงี้ยก็หกสิบ หกสิบแล้วก็เดี๋ยวดูข้างในพาไปดูพี่จะมีที่แนะนำที่ราคาเราเน้นราคาไหมคือไม่ต้องแพงมากเอาคุณภาพดีๆเลยแต่ราคาแบบเอามืดๆด้วยงั้นเดี๋ยวเราเราดูตัวนี้อย่างคันนี้มันจะเป็นแปดสิบบวกหกสิบก็น่าจะมืดสุดแล้วนะเพราะว่าถ้าแปดสิบรอบคันเนี่ยมันก็จะทำให้ขับรถลำบากขับลำบากแต่ฟิล์มมันมีฟิล์มก็คือเซรามิกที่มืดด้วยเย็นด้วยแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยใช้งานเนี่ยมองชัดด้วยคือปกติถ้าเราเจอฟิล์มที่มันดำกลางคืนขับไม่ได้แล้วฟิล์มที่เราใส่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมไม่รู้เลยคือเขาติดอะไรให้ก็ใช้อย่างนั้นเลยแล้วก็ทนร้อนๆมาอย่างนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยอย่างนี้เดี๋ยวนี้พี่จะพาไปลองฟิล์มสองตัวฟิล์มสองตัวว่าอันไหนดีกว่ากันแต่เดี๋ยวเราเราลองอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราลองดูว่าสมมติเราเปลี่ยนชุดเนี่ยเวลาก่อนจะไปเที่ยวเราดูดิว่ามืดพอไหมแล้วเดี๋ยวพวกพี่พิสูจน์เองว่ามันมืดจริงป่ะเดี๋ยวลองปุ๊บเนี่ยลองถ้าฟิล์มดีเราเปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนเลยนะงั้นเดี๋ยวพี่ให้
ขับลำบาก เอาแค่แบบว่า ก็ขับมาอย่างนั้นเลยใช่
test ผู้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวให้เราเปลี่ยนเลยแล้วกันวันนี้เราจะไปไหน
ก็ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้า
โอ้โหตรงรุ่นตรงรุ่นเลยถ้างั้นเปลี่ยนตอนนี้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดที่จะไปเที่ยวคืนนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรทานลองในคันนี้ดีกว่าแล้วรถเราจอดอยู่ไหนเนี่ย
จอดอยู่หน้าร้านค่ะ
สีอะไรขาวเหรอ
สีขาว
งั้นเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปดูรถเรากับว่าฟิล์มที่ติดมาเนี่ยมันเป็นอะไรมันดีไหมสมควรที่ต้องเปลี่ยนไหมถ้ามันไม่ไม่เฟี้ยวแล้วเดี๋ยวพี่ดูให้แล้วนั่งรอพี่แป๊บหนึ่งน้องเขาไปนั่งแล้วเราไปดูรถเขาดีกว่าเรื่องรถผู้หญิงเนี่ยกูชอบมากเลยเลยบอยไปกูดิ ไปไหมไป
นี่เลยเหรอ
คันนี้
ฟิล์มอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันก็ฟิล์มก็ติดมาแพงนะหืมไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น ชอบจริงเลยรถผู้หญิงเนี่ย
หอมฉุยด้วยวะนะ
อือหือ ไม่มีอะไรตกหล่นเลยว่ะอืมนี่ชุดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาให้ดูฟิล์ม
ฮะ
ให้ดูฟิล์มไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอกูก็อยากจะดูอย่างอื่นว่าในรถมีอะไรบ้างเฮ้ยอ๋อเห็นยี่ห้อแล้วเห็นยี่ห้อแล้วไม่เท่าไหร่
ลอกแม่งเลยดีกว่า
อย่างนี้ดีกว่าเราของเราดีกว่าแน่นอนทีนี้ครับคนเนี่ยบอกว่ารถมา เอ เอส ซี มาหาแล้วแจกใหม่ลูกค้าจบทุกคันใช่ไหมปะไม่จบได้ไงอ่ะนี่ลอกเลยเฮ้ยของไม่เล่าไงเขาเปลี่ยนอยู่แล้วเขาบอกอยู่ว่าร้อนนี่ลอก
เดี๋ยวเขาด่าเปล่า
กลัวที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ลอกเลยฮะลอกเลย
เฮ้ยพี่ พี่ลอกรถหนูได้ไงอ่ะ หนูจะเปลี่ยนสภาพในรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ของมันไม่ดีพี่เช็คแล้วก็เปลี่ยนเลยลอกเลยเดี๋ยวใส่ที่แนะนำให้ไม่แพงจะเปลี่ยนชุดแต่ไม่ใช่ปัญหามีที่ให้เปลี่ยนชุดเยอะแยะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยพาไปแล้วได้ test ฟิล์มด้วยว่ามันปกป้องสายตาได้จริงไหมแล้วเดี๋ยวพาไปกลางแดดว่ามันเย็นจริงไหมไปเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนชุดไม่ต้องกลัวอันนี้เดี๋ยวพี่มาลอกต่อเดี๋ยวมาลอกต่อนี่เดี๋ยวพี่ให้เราเปลี่ยนในคันนี้แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเป็นคนพิสูจน์เองว่ามองเห็นไหม ได้ไม่เห็นนะบอกเลยนะเดี๋ยวดูไม่เห็นแน่นอนไปเดี๋ยวเราเตรียมเตรียมรถก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวระหว่างเราก็ไปเสื้อผ้าเราหยิบในรถแล้วกันอาจจะเปลี่ยนไหนมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตรียมรถให้ก่อน
งานนี้แหละ
เยี่ยมเดี๋ยวเราเตรียมรถเขาไปเตรียมชุดเดี๋ยวเราเตรียมรถเพื่อเป็นการพิสูจน์จะได้รู้ว่าข้างในมองไปข้างนอกแล้วมันใสไหม โอ้โหเด็ดบอยนะมึง
น้าทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้เราบอกเขาว่าเปลี่ยนชุดแล้วเราจะพิสูจน์ว่ามองจากข้างนอกมันเห็นหรือเปล่าแล้วเราจะเห็นหรือวะ
เฮ้ยเขาถอดแล้วนะเห็นป่าวะ
มันต้องเห็นดิมัน
น้าทำ เฮ้ย
เปลี่ยนสภาพเถอะ
อุ้ยเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้มันกล้องหน้ารถปะเขาจะไม่เห็น
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นมึงเพราะว่าอันนี้มันกล้องแบบว่ากล้องดูทางข้างหน้ารถไงไม่ได้
อ๋อ เขาจะไม่เห็นใช่ไหมกูจะได้เปลี่ยนเลย
อ๋อไม่เห็นหรอกมึงเฮ้ยแต่แต่ฟิล์มมันก็ใสอยู่นะมึงมัน
เนี่ยมองข้างนอกคือเห็นเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าข้าง
พี่เขาจะเห็นจริงปะวะ
เออกลัวเขาเห็นอ่ะ
ไม่เห็นหรอกมั้งมึงเขาบอกว่ามันเป็นฟิล์มแบบฟิล์มดำมืดหนีมันเป็นเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคงแบบว่าไม่เห็นหรอกมั้งแบบว่า
ถ้าเขาบอกว่าดีก็คงจะดีอะเนาะ โอเคเปลี่ยนเลยก็ได้
อ่ะจังเลยเนี่ย ถอดเสื้อเสร็จแล้ว
เฮ้ยเรากะว่าอย่างน้อยก็เห็นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ถ้าไหนว่าจะมาเป็นรอบอยเขาไง
ก็นี่เป็นรปภแต่เราก็ต้องพิสูจน์ว่ามันมองเห็นหรือเปล่า
เออ
เออ
เที่ยวหรือปีนข้าวดี แต่ก็หิวเหมือนกันนะ
เออ แล้วเก่ง
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ อืม
ไปดูข้างหลังบ้างดิ
ฮะไม่เห็นเราดูข้างหลังข้างหลังนี่มืดตึ๊บ
กูไหม
เห็น มืดก็มืดเนอะคงไม่เห็นหรอกมึง
ไม่เห็นเลยครับเห็นแต่เงาเราสองคนอ่ะ
อืม
มันส่องไม่เห็นข้างในเลยอ่ะ
อันนี้มันแน่นอะ
มืดมากอ่ะ มืดมากเลยอ่ะ
ยังจ้า
อันนี้เราอยากเห็นใช่ไหมเนี่ย
อืม เออไม่เห็นเลยอ่ะ จริงๆ
เปิดประตูดูดิเขายังอยู่หรือเปล่า
อืม ไหนดูที่เขาอยู่ป่ะ ไม่เห็นจริงๆนะ
เอ้า
พี่อยากเปิดดูแค่นี้แหละ
ยัง
ไม่เห็นเลยว่ะ นะเอารถอะไรไว้เขาเนี่ยโอ้โหไม่เฟี้ยวเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเอา
โอ้
ผมต้องการพิสูจน์ว่ามันไม่เห็นคุณจะให้มันเห็นเอ๊ะเล็กพลอยคุณได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยแล้วเขาเห็นเราปะเนี่ย
ฮะ
เขาเห็นเราปะเนี่ย
เขาเห็นเราชัดมากเชื่อดิเขาเห็นเราชัดมากกล้องในรถเนี่ยเราเปิดไว้แล้วเดี๋ยวเราไปจะดูตอนท้ายกันแต่เดี๋ยวเราจะบอกเขา
ไม่ผิดหวังจริงๆ
ข้างในเนี่ยเขามองมาเป็นยังไงแต่เชื่อว่าข้างในน่าจะเห็นเราชัดมากหมด
อืม ผมก็ต้องเข้าไปอยู่ข้างใน
อ้าว ก็พี่มองว่ามันเห็นหรือเปล่าไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอ่ะ
พี่มาทำอะไร
เรบอยฝั่งนู้นเป็นไง
ไม่มืดตึบเลยฮะ
มืดจริงนะพี่พวกหนูถอดหมดเลยนะเมื่อกี้
ไม่แล้วข้างในเป็นไงมองเห็นพี่เป็นไง
ก็หนูเห็นพี่ชัดอ่ะพี่โกหกหนูพี่โกพี่โกหกหนูใช่ไหมอ่ะ
ชัดเลยเมื่อกี้เห็นพี่เดินรอบรถเลย
ไม่ข้างนอกไม่เห็นจริงๆข้างนอกนี่ไม่เห็นเลย
แล้วทำไมหนูเห็นพี่อ่ะ
มันฟิล์มมันเป็นอย่างนี้ฟิล์มเดี๋ยวเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราใช้เราจะรู้เลยว่าฟิล์มเนี่ยมันเป็นมันข้อดีเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้อ่ะผมพูดลิ้นพันกันเลยทีนี้ โป๊ะแตกเลยเอ้ยโป๊ะแตก โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ นี่มีเสียงด้วยโอ้ย ไหนเพื่อนนะ
อื้อหือ
เมื่อกี้ฟิล์มแปดสิบให้เราเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวพี่จะพาเราไปลองฟิล์มหกสิบว่าเผื่อเราจะไม่อยากได้มืดมากว่าแบบที่มันใสหน่อยแล้วไม่ร้อนก็มีนะเดี๋ยวพี่พานะครับก็จะได้ไปหากินด้วยที่เราบอกว่าเราหิวข้าวเดี๋ยวกินกับพี่ก่อน
กินกับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินกินอะไรคะ
กิน
กินกับพี่ก่อนใช่แล้วแล้วเราแล้วเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวของเราเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคนะไป
กินข้าว โอเคโอเค
ลองกันงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าไปกับพี่
อ่ะเดี๋ยว พี่อยู่หนูอ่ะ
หนูไปอีกคันหนึ่ง
อ้าวหนูห่วงเพื่อนอ่ะไม่เอาอ่ะ
มันไปไม่ได้รถนั่งได้แค่สองคน
อืมหนูเป็นห่วงเพื่อน
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เนี่ยอะไรไปกับพี่เดี๋ยวพี่พา
นี่
พี่ดูแลดีหรือ
นั่งเทสลา
นี่นี่
เปล่า
ดูดูหน้าไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ๋า
ไหนขอดูหน้าอีกทีไว้ใจได้โอเค
ไว้ใจได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคท
จะโดนหมกหรือเปล่าเนี่ย
ไปกับเบียร์
โอเค
จ๋าไปกับพี่เดี๋ยวขับตามกันไปอ่าแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแคทจะได้ลองคันที่ใสที่สุดอันนั้นคือใสสุด
เย็นด้วยหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู
โอเค
อ่ะไปกินข้าวกันไป อันนี้คือสี่สิบหกสิบเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเย็นไหมพี่ว่าประเด็นไม่ได้ลองฟิล์มแล้วล่ะน่าจะเป็นการไปกินข้าวมากกว่า
เก็บเลยอะ
คุณเนี่ยขึ้นมาเป็นก้างของคอผมจริงๆเลยว่ะหงุดหงิดว่ะคุณต้น
อันนี้ไม่มีที่โหนใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ไม่มีที่เกี่ยวเลยอะ
นี่กอดคอพี่ไว้ก็ได้ครับ
โอ้ย
<laughs> ได้เหรอ
โอ้ย
ได้สิโถ
โอ้ยโอ้ยเลสบอยมั่นใจเหรอ record ไปหมดแล้วนะ
ผมมาได้อยู่แล้วโถผมสบายสบาย เนี่ยเนี่ยคันเนี้ย
พี่พี่เลี้ยวตรงที่มีรถนาเยอะๆเลยค่ะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยตายแล้วขึ้นถูกคันว่ะ
อืมนี่คนโสดนี่บาดใจเลยนะอย่างงี้
ใครใครโสดนะ
ผมครับ
เดี๋ยวข้างหน้ามีหลุมพี่ลงเลยนะ
เต็มปากเลย
แล้วลงหลุมเลยเหรอ
เฮ้ยพาไปวิบากเลยดีกว่า พาไปวิบากดีกว่า
อันนี้ชื่อน้อง
น้องคิดแคทค่ะ
น้องคิดแคทนะครับ
คิดจะพักคิดถึงคิดแคทนะคะ
อืมอยากพักขึ้นมาทันทีเลย วันนี้น้องคิดแคทกำลังนั่งอยู่ใน เทส
ในใจพี่หรือเปล่า
อืมพี่ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ อันนี้คือเทสลานะครับ รถที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็ติดกับฟิล์มแม็กคู นะครับ
รู้สึกว่าเย็นจริงๆนะ
อืมขนาดแดดร้อนๆ อันนี้ฟิล์มฟิล์มใสนะ
ใช่เมื่อกี้เห็นจอดจอดตรงคือแบบว่าแดดแรงมากเลยนะ
อือฮึ
เข้ามาปกติรถหนูคือแบบแอร์ก็ร้อนอะไรก็ร้อนคือกว่าอีกจากห้านาทีกว่าจะเย็นอะ
อืม อือฮึ
ใช่
อันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้เข้ามาคือเย็นฉ่ำเลยค่ะคนขับก็ร้อนหรอ
อืม เอ้ยเขาไปไหนแล้วพี่ เอ้ยพี่ลงนี้เลยป่ะ
พี่ลงนี้ก็ได้นะ
พี่อันนี้มันจะทางด่วนแล้วนะอะไรเพื่อนลงเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวลงไปกลางทางด่วนไอ้ตรงด่านจ่ายตังค์พี่ลงไปเลยนะ
จ่ารัดเข็มขัดหน่อย อันตราย อืมแน่นนะ
แน่นค่ะ
แน่นเนาะ กินอะไรดีอยากกินอะไร
อะไรก็ได้อร่อยๆ
กินเนื้อไหม
แซ่บๆมะ
กินเนื้อได้
เนื้อหรอหนูไม่กิน
ไม่ทานเนื้อ
ผัดใหญ่ไม่กิน
สัตว์ใหญ่ไม่กิน
แต่อะไรใหญ่ๆกิน
เยี่ยม
<laughs> เชียบ
ยอดอ่ะมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนด้วยทำไมอ่ะทำไมนะผู้หญิงหน้าตาดีชอบต่อไม่มีแฟนอ่ะ
ใช่ ก็สมมติว่าผู้หญิงเก่งๆแล้วแบบตัวคนเดียวโสดห่างกันไปเรื่อยรีบติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ติดเพื่อนนะอันนั้นไม่เหงา
ไม่เหงาทำงานอยู่เพื่อนไปเที่ยว
ก็ ทำงานไปกับเพื่อนเที่ยว
ใช่
ไม่กุ๊กไม่กิ๊กไม่กักด้วย
มีแบบก็มีแบบคุยแบบคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบผูกมัดอะไรกันอย่างงี้
อ๋อไม่ชอบผูกมัดคิดว่าอยู่คนเดียวอิสระแล้วตอนนี้นี่เรายังไม่ได้ล้อยังไม่ได้หมุนเลยนะเราเริ่มคุยกันได้หลายเรื่องแล้วนะมีสเปคไหม
สเปคเหรอ
อืมมีสเปคไหม
ชอบดุดุเพราะหนูดื้อ
ฮึมใช่เหรอ
<laughs>
ชอบผู้ชายดุดุ
ใช่
เหรอ
อะไรเงี้ย
ดุเดือดมันเป็นสองเรื่องนะดุกับดุเดือดเนี่ยมันตีความหมายได้หลายอย่างนะ
นั่นแหละ ก็นั่นแหละดุที่มันตีได้หมดอ่ะงั้นดุ
เป็นคนเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ชอบดุทุกอย่าง ใช่
เฮ็ดหนัก
เผ็ดหนัก
ชอบแบบเฮ็ดหนักเฮ็ดดุอะไรอย่างนี้ใช่ปะเฮ็ด
<laughs> มันก็ต้องมีมีบ้างมีบ้างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ยตายแล้ว
มันต้องมีชีวิตมันต้องมีสีสันนะพี่
ซับซ้อนไม่ชอบแต่ว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยคันหลังเนี่ยนี่ถ้าห้านาทีไม่มาเดี๋ยวไปที่อื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ ไปไหนอ่ะ
เออมาแล้วมาแล้ว
รอกันสิเอามาแล้ว
ช้าเหลือเกิน
ปลอดภัยนะ ปลอดภัยนะเรื่องน้อยนะ
<laughs> ใช่เปล่า
ใช่
มีอายุเท่าไหร่แล้วบอกได้ไหม
ยี่ห้าค่ะ
นี่เบญจเพสด้วย
กลับเลย
<laughs>
พี่ทีละคนหนูจะแตกปะเนี่ย
ไม่หรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ซีวิกจริงซีวิกที่เราใช้นี่ก็ทำให้แรงได้นะ
หรอ
แต่ไม่ได้ชอบใช่ไหมชอบความแรงไหม
ใช่ค่ะเดิมๆชอบเดิมๆค่ะ
ชอบแบบเดิมๆไม่โมโอเค
ไม่ชอบแบบโว อะไรอย่างงี้
โอเคนี่ไปด้วยกันได้
เฮ้ยไปไหนของเขาวันนั้นอ่ะ
พี่เขาไปแล้วรีบตามไปเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมก็ต้องซิ่งขนาดนั้นเขาไม่รอเราอ่ะ
พี่ ไปตามไปเลยค่ะอ้า
ทำไมเขาไม่รอเราเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันทางร้านอาหารปะเนี่ย ไม่น่าใช่
มันไม่ใช่นะ
พี่เขาเลี้ยวไปไหนอะคะ
ร้านอาหาร เฮ้ยนี่ไม่ใช่ร้านอาหารแล้วนะ
พี่หนูบอกหนูบอกจะไปกินข้าวอะ
เฮ้ย น้าไปไหนวะเนี่ย
พี่เขาไม่ได้เลี้ยวไปร้านข้าวอะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟนขับรถซิ่งเลยเหรอ
ใช่
ต้องลอง
จริงปะ
ใช่ผู้ชายแต่งรถเนี่ยสุดยอด
สาทุกแบบว่าสาทุกเนินหัวทุกเกียร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่
เรา นี่เป็นไงเห็นไหมดูคำทรงคำศัพท์ได้เรื่องอ่ะได้เรื่องอ่ะ เออไม่เคยมีแฟนขับรถซิ่งเลยเหรอ
ใช่
แล้วปกติคบแบบไหนที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่เราไม่ได้คุยกันเรื่องฟิล์มนะเนี่ย
ก็ธรรมดากุ๊กกักกุ๊กกักยิกเด็ก
มีเด็กส่วนใหญ่เด็กมาจีบ
ก็โตก็มีแต่ว่าไม่ได้แบบสายรถซิ่งอะไร
แต่ไม่เอาไม่มีสายรถซิ่งเลยแต่ตอนนี้เพื่อนเราหายไปแล้วอะ
ใช่ อ้าวไม่รอพี่
แล้วที่เลิกกับแฟนเก่านี่เพราะอะไร
ก็ไปกันไม่ได้เลย
ไปกันไม่ได้เรื่อง เข้ากันไม่ได้
ใช่เข้ากันได้แต่
เข้ากันได้ด้วยทำไมไปกันไม่ได้
ไม่รู้ว่าหนูไม่ชอบแบบว่าคนอารมณ์ร้อนเท่าไหร่หนูชอบคนแก่ชอบคนอายุเยอะกว่า
ยังไง ว่าไงน้อง
<laughs>
อ๋อแสดงว่าชอบแบบว่าคนอายุมากกว่าอ่าเพราะงั้นนี่ก็เริ่มเข้าแก๊ปแล้วนะชอบอายุมากกว่า
ใช่
รถซิ่งก็ยังไม่เคยมี ไม่มีไม่มีแฟนมาตั้งสามปี แล้วเคยนั่งรถอะไรที่แบบว่าชอบชอบรถประเภทไหน
หนูหนูอยากได้บีเอ็มถ้าหนูขับนะชอบบีเอ็ม
อ๋อชอบ บี เอ็ม
ใช่
อืมทำไมถึงชอบ บี เอ็ม อ่ะ บี เอ็ม หลังๆมีแต่รถสี่ประตูนะเนี้ยออกเลยไหม
ไปค่ะ
ออกเลยไหม
ฮะ
ออกเลยไหม
โอ้ยแป๊บนึงนะ
ออกเลย
เศรษฐกิจแย่แย่อยู่อย่าเพิ่ง
ซีซีวิกผ่อนหรือว่าเงินสด
ผ่อนสิคะ
เดี๋ยวว่างๆมันเปลี่ยน บี เอ็ม ดีกว่า
ผ่อนหนักไม่ไหว
ไม่เป็นไรคนอื่นผ่อนให้
อ๋อโอเคงั้นรู้เรื่อง
อ่า เราก็หาคนผ่อนให้เลย นี่เราอัดคลิปไปด้วยนะ
อ๋อ
เราเป็นหลักฐานนะว่าเราคุยอะไรกันไปบ้าง
รู้เรื่อง อ้าวเมื่อกี้ตามมาแล้วเหรอ
มันจะแล้วมันจะเก็บภาพได้ไหมเนี่ย เนี่ยร้านข้าวต้องไปกินข้างบนนะ อือเลย
อ้าวอะไรเหรอ อันนี้อะไรโรงแรมเหรอ
โรงแรม
อ๋อ
ไอบิสไอบิส
ไอบีแสดงว่ามาบ่อย
ไม่เคยมาไอบิสเคยมานาโนโฮเทล
อ๋อ
อยากมาอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยเขาเลี้ยวไปไหนโยมมันคนละทางร้านอาหารนะเนี่ย
พี่มันไม่ใช่ร้านอาหารนะคะเนี่ย
อืม ผิดทางแล้วน้าแจ่มอ่ะ
มันจำผิดทาง พี่แล้วหนูอ่ะ
วนมั่วเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยน้าไปไหนอ่ะ
พี่เขาไปแล้วอ่ะ เราไปไหนเนี่ย
น้าไปไหนแล้ววะ
น้าจำเขาเลี้ยวไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่มันโรงแรม
อ้าวพี่หนูจะไปกินข้าว แล้วเพื่อนหนูอ่ะ
นะ
มันเป็นยังไงไง
วิววิวมันสูงใช่ไหม
ใช่แล้วมันเขาว่ามันไม่แพงไง
อ๋อ
เขาว่าไม่แพงแล้วมันใหม่อืมแต่ปัญหาพวกนี้นะมันต้องจอดรถข้างล่างไงต้องเดินเข้าไปไม่ดูเขินๆนิดนึงป่ะ
แล้วก็ขึ้นไป เขินใช่
นะไม่ดูเขินๆนะ
ไม่ถึงที่ไง
เปลี่ยนที่ดีกว่าเพื่อนเราร้องกันเนี่ยเพื่อนเราพ่อพากันไปไหนหมดเนี่ยทำไมอะครับ คุณคุณมีปัญหาอะไรกับผมฮะ
แล้วคุณบอกจะไปกินข้าว
เอาผมจะกินข้าวข้างบนตึกไม่ได้เหรอครับ
ก็ผมก็นึกว่าคุณจะไปกินข้าวคุณเลี้ยวไปโรงแรมทำไมฮะ
เขาบอกว่า โรงแรมนี้อาหารอร่อยครับ ใช่ครับ เอาเปลี่ยนที่ก็ได้คุณเล่นตามผมคิดว่าผมหนีคุณพ้นแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
คุณยังตามผมอีกเหรอเนี่ย
ผมเทสลานะครับ
โอ้โหเป็นไงวาร์ปยัง
สุดยอด
โอ้เดี๋ยวผมรีบชิ่งก่อนดีกว่า
คุณเอาตากล้องหลบไปได้ไหมเนี่ยผมจะไปเลี้ยวของผมบ้างนะเนี่ย
ผมจะไปของผมคุณไม่ต้องตามผมมาได้ไหม
ผมจะตาม
ผมลองฟิล์มกันอยู่
ผมจะตาม
ผมยังสัมภาษณ์น้องเขาไม่เสร็จเลยอ่ะ
ผมจะตามคุณจะสัมภาษณ์อะไรนานขนาดนั้น
โอ้โห
ไปกินข้าวดีกว่าฮะ
ไม่ไหวเลยคุณเนี่ย
ไหนบอกตามไม่ทันไงพี่เห็นไหมรถมันก็แรงนะตามทันนะ
แรงแรงแรงเทสลาแรง เป็นไงเราไปเราไปลองมาแล้วอันนี้ฟิล์มหกสิบ สี่สิบอันดับแรกเลยพี่ถามก่อน ข้าวอร่อยปะ
อร่อยค่ะ
อ้าวอร่อยโอเคเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องตัวก่อนนะข้าวอร่อยนะอ่ะ
อ่า
หกสิบ สี่สิบโอเคไหมหรือชอบอันแรก
ก็ก็โอเคค่ะแต่ว่าถ้าหกสิบแปดสิบก็โอเคนะ
เรารถเราเอาไงตกลงรถเราเอาไงเอามืด
เอามืดเพราะว่าหนูชอบเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถไง
เอามืดแล้วไอ้ฝ่ายเทคนิคเราไปไหนวะเนี่ยฝนมานี่หน่อยอธิบายหน่อยมานี่มานี่ตอนนี้สรุปนะเดี๋ยวเราติดรถให้น้องเขาซีวิคคันสีขาวเนี่ยใส่เป็น เซรามิกเป็นตัวเซรามิก Max Cool นะ
ค่ะ
Max Cool เฟรมเซรามิกเอาหลังแปดสิบหน้าหกสิบอ่าขอมืดแล้วก็ขอแบบมองออกมาเคลียร์ๆหน่อยครับกลางคืนด้วยเพราะเขาบางทีแบบเที่ยวกลางคืนมองไม่เห็นเวลากลับเมาด้วยไง
ได้
ใช่
เมาด้วยไงอ่า
<laughs>
มันดีไงเดี๋ยวก่อนบอกก่อนนิดนึงเพราะว่าพี่พี่ยังไม่ได้อธิบายเรื่องเทคนิคเขาฟังเลยว่าข้อดีมันเป็นไงบ้างตัวนี้
โอเค ถ้าเกิดว่าเป็นตัวฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็จะอ่าเน้นในเรื่องของการการความร้อนได้อยู่แล้วเบื้องต้นนะคะ ก็การความร้อนได้การความร้อนจากแสง ยู วี เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การความร้อนหรือว่าการอินฟราเรดหรือว่าทำให้ตัวไหม้ตรงนี้กันได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ก็คือมันจะเคลียร์ไม่มีแสงสะท้อน เวลามองขับกันจะค่อนข้างโปร่งอ่ะ
แล้วเรื่องเย็นน่ะเย็นอยู่แล้ว
เย็นอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ที่สำคัญ
จริงๆอ่ะเรามีเรามีเครื่องนะเรามีเครื่องวัดด้วยเรื่องของ
เครื่องวัด
ยู วี เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแล้วก็การความร้อนได้สิบองศานะตัวเนี้ย
ลดลดอุณหภูมิจากในรถได้สาม
อ่าสิบองศานะอ่าแล้วมีอะไรอีกนี่เจอปัญหาบ่อยๆใช้
อ่ะ
Easy Pass ป่ะ
ไปค่ะ
ถ้าฟิล์มที่มันไฮโซมากๆเท่าที่เคยเจอนะก็คือเข้า
อ่ะ
Easy Pass แล้วมันไม่ผ่านอันนี้มีปัญหาไหม
อืม
ไม่มีปัญหาเพราะตัวนี้จะลดการรบกวนจากพวกคลื่นความถี่จากสัญญาณอ่ะ
ไม่รบกวนสัญญาณ Easy Pass และสัญญาณดิจิตอลทุกชนิด
ใช่
อ่าเพราะนั้นและเรื่องมีอย่างหนึ่งอีกฟิล์มฟิล์มบางตัวเนี่ยมันมีเคลือบเคลือบไว้
อ่ะแล้ว
พอเวลาใช้แล้วมีรถสวนเข้ามาเนี่ยมันไม่ชัดด้วย
ใช่มันจะมัวมันจะ
อ่าอ่าอันนี้เจอกับ
ใช่
อืมใช่ใช่
ฟิล์มสมัยก่อนที่แบบ
มันจะเป็นเหมือน
เวลามีรถสวนแสงเข้ามาแล้วมันดูใช่ไหมเคยเจอไหม
ใช่ใช่เจอประจำ
เออค่ะแล้วมันจะ
เออนั่นน่ะ
บ่อย
ขึ้นเป็นฝ้า
อันนี้โอเค
อันนี้โอเคเพราะว่าในเรื่องของการสารเคลือบตรงนี้ของเราจะเป็นเซรามิกล้วนซึ่งตรงนี้มันจะไม่อ่าเวลาแสงกระทบเนี่ยมันลดแสงสะท้อน
อืม อืม อ่ะทีนี้พูดไปแล้วสักพักแล้วเรื่องเซรามิกเมื่อกี้ไปลองตัวใสด้วย
อ่า ค่ะ
ใสของเราเย็นไหม
แสงของเราเย็นแต่ถ้าเกิดจะเทียบกันกับความดำมันจะช่วยในเรื่องของการกรองความร้อนได้มากกว่า
กรองแสงแดด
ใช่
แต่ฟิล์มใสเนี่ยถ้าวัยรุ่นนะแฟชั่นเนี่ยบางทีเนี่ยคนเอาแต่สวยลูกค้าไปเจอเนี่ยสวยแต่ไม่เย็นของเราเนี่ยสวยด้วยเย็นด้วยแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าออกไปเมื่อกี้ลองแล้วน้องก็
สวยด้วยใช่
happy แหละเออเราก็มาถามย้ำอีกทีแต่ว่าเขาเลือกตัวมืดนะเดี๋ยวฝนใส่ตัวเซรามิกให้เขาทีนี้ตัวใสเรามีให้เลือกกี่ตัว
ค่ะ ตัวใสจะมีสองตัว
อ่าตัวเซรามิกเนี่ยท็อปเนี่ยราคาเท่าไหร่ของเรา
เซรามิกโกหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย
ๆโหพี่ไม่ลดหน่อยเหรอ
เฮ้ยแต่ปกติอ่ะเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นตัวเซรามิกอ่ะเท่าที่เห็นเนี่ยใส่กันมาลูกค้าใส่มาสองสามหมื่นนะ
ใช่อัน
คือของอันนี้ของพี่ก็ถูกแล้วนะคือหมื่นสี่ห้าเนี่ยคือถูกแล้วแต่จะลดอะลดให้เขาทำไมให้ลดอีกเหรอ
ใช่ค่ะลดให้หนูหน่อยนะ
อันนี้ก็แล้วแต่นะพิจารณา
เก้าพันห้าร้อยไป เก้าพันห้าร้อยติดได้ไหม
เก้าพันห้าติดได
อ่ะติ้ดให้น้องเข้าไปเก้าพันห้าร้อยเซรามิกตัวท็อปอ่ะ
อ่า ได้ค่ะ
อ่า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 แล้วคนอื่นน่ะให้แต่น้องเขาไม่ให้คนอื่นหรอก
อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่มีปัญหากับผมตลอดตั้งแต่เริ่มถ่ายแล้วนะยังไง
ผมก็อยากติดมากอะรถผมก็ร้อนอ่ะแต่ด้วยลูกค้านะอีก
รถไซส์อะไร
เนี่ยแหละ เอฟ เค เนี่ยแหละเดี๋ยวไปซื้อมาเลย
ซีวิก
เออ
อ่ะให้ทุกคนเลยดีกว่าเซรามิก หมื่นสี่พันห้าร้อย ลดอยู่แล้วนะผมให้ เก้าพันห้าร้อย ตลอดทั้งเดือนเลยเมษา เก้าพันห้าร้อย บาทแล้วตัวใสเราติดอยู่อะไร
ตัวใสถ้าเป็นตัวใสจะมีสองตัวตัวใสจะมีสองรุ่นจะมีตัวไล
อ่า เอาที่ฮิตฮิตเลยที่ลูกค้าเราใส่กันเยอะๆ
ตอนนี้ที่มีฮิตก็คือตัว ยู วี สี่ร้อย
อ่าเท่าไหร่
อันนี้ก็จะราคาเท่ากันกับเซรามิกก็คือหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยใช่
อ๋อคือหมื่นสี่ แล้วถ้าตัวที่แบบสีสวยๆที่ไม่จริงๆอ่ะท็อปไม่ท็อปใสเนี่ยเราเคยลองมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะเพราะของเราเนี่ยตัวที่ใสมันก็เย็นนะเท่าไหร่ที่เราจัดโปรเยอะๆกันตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่
เย็นค่ะ อ่าถ้าไซส์จัดโปรตอนนี้อยู่
ไม่ไซส์ที่เล็กกว่า Civic พวกแจ๊สพวกตี้ตัวใหม่เนี่ยเท่าไหร่
อ่า ไซแจ๊สซิตี้จัดโปรอยู่ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าร้อยนี่ตัวเย็นเลยใช่ไหมอ่ะซิตี้นะครับแจ๊สมีเพื่อนขับซิตี้ขับแจ๊สไหม
มีค่ะ
มีค่ะมีเพียบเลยใช่
มีไหม เพียบเลยด้วยเหรอน่ารักไหม
ถ้าพี่ลดนะหนูแนะนำมา
ห้าพันเก้า
อ่ะบอกได้ละห้าพันเก้าเลย
น่ารักแล้วแบบบึ้มบังพี่ลดไหม
น่ารักบึ้มบ้ามเอาไป ห้าพันเก้าร้อย
อ่า
เลยอ่ะให้ทุกคนเลยดีกว่าเอางี้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับแม็กคูฟิล์มนะฮะตัวใสนะครับสวยใสไม่ร้อน ห้าพันเก้าร้อย ตลอดทั้งเดือนเมษาเลยอ่ะถ้าเป็นตัวเซรามิกนะครับที่เขาขายกัน สองสามหมื่นผมขาย หมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ยถูกอยู่แล้วลดเหลือ เก้าพันห้าร้อย ตลอดทั้งเมษาเหมือนกันนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์น้องฝนนะก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สี่ นะครับหรือเข้าเพจผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูด้านล่างนะครับทั้งสองเพจนะติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฝนนะครับติดให้น้องเขาเลยนะ Civic เอฟ
ค่ะ ได้
เค ข้างหลังขอแปดสิบข้างหน้าขอหกสิบตัวท็อปสุดเซรามิกนะแล้วเดี๋ยวมาชมว่าเสร็จแล้วจะมืดแค่ไหนโอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราแค่นี้ก่อนนะครับไปเลยไปรอดูรถเรากันโอเคครับบ๊ายบาย